ทีมาเหรอครับ
อืม
มีกี่ตัวครับ
คือจองจำ
จ๋องจ๋ามแล้วตัวใหญ่แค่ไหนครับ
อืม
ตัวใหญ่แค่ไหน ตัวแค่ไหน โอ้ตัวแค่นี้ อ๋อ แล้วเหม็นไหมเหม็นไหม
หญิง
อ๋อเหม็น หมูมันร้องยังไงครับ
อุ๊ด
อูดอ๋อแล้วตัวใหญ่แค่ไหน โอ้แล้วมีกี่ตัวนะ มีกี่ตัวนะ
หนึ่งสอง สาม
อ๋อฮะ
สี่ แปด
<laughs> มีกี่ตัวนะ
จัง
เอาจ้ำ <laughs> แล้วยายทีอยู่ไหมยายทีอ่ะ
อยู่
เห็นยายทีไหม
เห็น
อ๋อยายทีทำอะไรอยู่
เจ้า
อ๋อกินข้าว เห็นตาเมาไหมเห็นตาเมาไหม
เห็น
เอาแล้วพี่ออมไปไหนพี่ออมอ่ะ
น้ำ
อ๋อกินน้ำปลุกหิวน้ำไหมลูก ไม่เอาไม่เอานี่นี่นี่ดูอะไรนี่อ่ะยิ้มหวานให้พ่อจ๋าก่อน
เออ
นี่